รีวิวกรงที่ใช้สำหรับเลี้ยงหนูแกสบี้ขนาด หกสิบ สี่สิบ นะคะ ใครที่เป็นกังวลว่าน้องจะขาตกร่องตะแกรงหรือเปล่า ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้ข้ออะคริลิกใสแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องอับอบชื้นเลยนะคะ เพราะว่าเราเจาะรูระบายอากาศด้านล่างนะคะ และใช้วัสดุรองกรงเป็นก้านปอแบบนี้นะคะ เศษก้านปอ เศษฝุ่น และฉี่ของน้องก็จะลงถาดด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ทำให้น้องเนี่ยแฮปปี้สุดๆเลยนะคะ เวลาที่ได้อยู่ที่นี่ และถ้าใครกังวลนะคะว่าน้องจะกระโดดออกมาหรือเปล่า อยากจะบอกว่ากรงนี้นะคะ มีประตูเล็กสำหรับที่จะให้อาหารให้ยาน้อง ดูแลเจ้านายทุกตัวด้วยความรักและความใส่ใจ ไว้ใจ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้เลยค่ะ